พริกจี่ เอาบ่พี่น้อง กะปิ
สุดยอด
มาพี่น้องมา มื้อนี้คิดอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะค่ะพี่น้อง จะพาพี่น้องมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบว่าสูตรน้ำคลุกเองค่ะพี่น้อง แบบง่ายๆเลยค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนวิธีทำกันค่ะ อันดับแรกเนาะค่ะพี่น้อง สิใส่
น้ำ
น้ำ 3 ทัพพี ทัพพีนี่ แล้วแต่เบอร์ไผเบอร์มันเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันสิใส่ 3-4 ทัพพี ว่ากันไปเนาะ สี่เด้อค่ะ ทัพพีหน่อยเนาะ โอเค ซอสปรุงรสค่ะ
ใส่กี่ทัพพีคะ
หนึ่งค่ะ อ่ะ 1 ทัพพีพี่น้อง ลงไปจ้า
ต่อไปอะไรคะ ซอสพริกบ่
ซอสพริกจ้า นี่
1 ทัพพี
แล้วก็ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว 1 ทัพพี ไปเลยจ้า
ซิด
ซิดค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง ลงไปเลยจ้ะ ต่อไป
ซอสหอยนางรม
แม่น
ซอสหอยนางรมครึ่งทัพพี
เคิ่งหนึ่งเนาะจ้ะ
แม่น
ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง น้ำส้มสายชู 1 ทัพพีค่ะพี่น้อง
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไปเลย
คือน้ำส้มสายชูนี่เพิ่นจะซอยให้ซอสของเฮานี่เก็บได้โดนนำได้คุณดา คือสมมุติว่าเฮากินบ่เบิด เฮาแช่ตู้เย็นไว้ได้เดือนหนึ่ง บาดนี้น้ำตาลเนาะจ้ะ
น้ำตาล
หนึ่ง สอง ขอสองของเคิ่งเด้อคุณดา เพราะว่าเป็นคนหวานๆนะ
ใครชอบหวานก็แบบเพิ่มได้เนาะ แบบสูตรตามสูตรตามอันนี้เจ้าของเลย
อาจจะบ่เป๊ะ เพราะว่าพี่น้องรสชาติของแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้อง ปรับเพิ่มได้ตามต้องการเด้อจ้ะ พริกป่นเนาะค่ะ
พริกป่น
พริกป่นนี่สองเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าหมวยน่ะมักเผ็ดเนาะ เป็นคนแบบมักกินเผ็ด
จะใส่สามเลยบ่
จะใส่ประมาณสองครึ่ง
โอเค
โอเค เปิดไฟเลยจ้ะ เคี่ยวจนแบบว่าเดือดนะ กระเทียมนี่เจียวเองด้วยจ้ะ เจียวใหม่ๆหอมๆพี่น้อง
หอม
นี่ ตอนกับสิโคโลเคเล เพราะว่าเป็นคนมักแบบนี้ แล้วก็
มันจะได้ยำมันบ่
ถั่วเฮากะคุณดาตำให้บ่ แล้วก็พริกจี่พี่น้อง นี่ที่เด็ด
สายพริก
อุ้ย
หอมเหรอ หอมกลิ่นซอส
แม่น อู้ เดือดแล้วพี่น้อง
เดือดปุดๆ
มาพี่น้องมา หลังจากที่เราเฮ็ดตัวน้ำซอสแล้วแล้วเนาะ เราก็จะมาลวกเส้นพี่น้อง คุณดาเอาพิเศษหรือธรรมดาคะ
เอาพิเศษ 10 บาทค่ะ
พิเศษ 10 บาท โอเค เดี๋ยวพี่น้อง สุกแล้วบ่คุณดาบ่แม่นคนขายก๋วยเตี๋ยวได้นี่
โอ้โห
ได้บ่พี่น้อง
อุ้ย ได้อยู่นะนี่
ได้ไหม
ดูเหนียวนุ่มอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ เลิศเลิศเลิศ โอเคได้แล้ว
น่าจะได้แล้ว
อ่ะ ให้คุณดาก่อนเด้อ
เลย
นี่จ้า ลงไปเลย
เทลงไป
แล้วก็ตักอันนี้ใส่เลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเส้นเพิ่นจะ
มันจะติดกันเนาะ
แม่น กระเทียมเจียวเจียวเองนะคะ ยั่วๆเลยจ้า
หอมๆเลยจ้า
เลิศ หลายบ่คุณดา
ขอผักเยอะ
ได้เลย จัดไป
คือจั่งเล่นเฮือนน้อยนี่ล่ะ <laughs> บรรยากาศ
มักบ่
เออ ลวกแบบ มีของลวกแบบตะมุตะมิน่ะนะ
ตะมุตะมิบ่
เออ
โอเคพี่น้อง จากนั้น
หมู
หมูจ้า
นิดเดียวพอ
เอาหลายบ่
ไม่เอาเยอะ
อันนี้สันคอเนาะ
ใช่
มันอร่อยเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะมีมันแทรก
ชิ้นหมู
โอ้ ซื้อ 20 บาทคือให้หลายแท้น้อ
โอ้ แม่ค้าใจดีเนาะ
<laughs>
นี่ โอ้
เยี่ยม ลูกชิ้นร้านนี้คือให้หลายแท้น้อ
จ้า จุกๆ เลย
เยอะมาก
แล้ววันนี้เขาสิตักอันนี้เสิร์ฟให้คุณดาก่อนไหม
เข้มข้นมาก สีไหม เอาเลย ราดลงไปเลยจ้า
สองช้อนเนาะคุณดาเนาะ
จ้ะ
สองทัพพี สองช้อนมาสั่ง
เข้มข้น
ความเข้มข้นนะจ๊ะๆ
สุด
แซ่บแฮงพี่น้อง เอ้า โอ้ พี่น้อง ฉ่ำๆ เลยจ้า
ใช่ มีความจุยซี่มาก
พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง นี่ อยากให้แบบได้กลิ่นเนาะ
ใช่ มันหอมเนาะ
โอเค อ่ะ คุณด้า หอมมากๆ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งที่
เลิศ
ลูกชิ้นนำพี่น้อง
แปดหน่วย
เออ นี่สวยไง แล้วก็มาสิใส่ที่
น้ำซอส เนื้อกำลังดีอะ แบบเป็นข้นๆ อะ อุ้ย สวยๆ น่ากินมาก
คลุกได้แบบนี้
ซอยหอม ซอยหอย
ซอยหอย ซอยหอม แล้วก็
ถั่วป่น แบบจุกๆ
จุกๆ อีหลีพี่น้อง
แบบฉ่ำซอส
เคลือบเส้นเนาะ
ใช่ มันเคลือบเส้น ตอนนี้ได้ความหอมของแบบ ของซอส แล้วก็ของกระเทียมเจียวอะนะ
น่ากินมาก
ไปลุยกัน
บ่ต้องปรุงเพิ่มเลยเด้อพี่น้อง
ใช่ เมื่อกี้แอบชิมแล้วไม่ปรุงเพิ่ม
โอเค ไปกินกันเลยค่ะพี่น้อง
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับตากล้องเด้อจ้า ขอต้อนรับคุณด้าค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
มาแต่อัดเพลงแล้วเนาะ
ใช่ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
เพลงออกมื้อใดคุณด้า
วันที่ 25 พฤศจิกายน
โอเค ค่ะ มื้อนี้ก็เลยจัดเมนูที่แบบพากันคิดอยากมาดนแล้วเนาะ
ใช่
ต้อนรับคุณด้ากลับมาบ้านในมื้อนี้ เอ้า ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะพี่น้อง นี่เฮ็ดน้ำซอสเองค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวคลุกนั่นล่ะเนาะ ไผสิเอิ้นจั่งใดก็ได้ อู้หู โดนแล้วเด้นี่ เบิ่ง อันกว่าสิได้ถ่ายเนาะ เอามาวาง
ได้อยู่
อ้าว แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง กินแกล้มกับพริกจี่แล้วก็โหระพา
แล้วก็ถั่วฝักยาว
แม่น
จิ้มกะปิ
อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ถ้าชอบกินอันเนี้ย ผักกรอบๆ นะ
อื้อหือ รสชาติก็จะแบบหอมๆ ออกหวานๆ นัวๆ เนาะ
หอมซอส
แล้วก็เผ็ด
ไม่กินของอีหยังก็ อะไรนะ ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วหวาน
พริกจี่ เอาบอกเนี่ย กะปิ
สุดยอด
อร่อย
พากันหิวข้าวมาก
ปาดเหงื่อ <laughs> ห้องหันแดดออกแล้วก็ฝนตก
อากาศร้อนมาก จักหน้าหนาวหรือหน้าอีหยังพี่น้อง
<laughs> อากาศแปรปรวน ขอใส่อันผัก
เพิ่มความหอมบ่
งาม บ่น่าเชื่อเด้ ครั้งแรกเลยพี่น้องเฮ็ดนี่
ใช่
แซ่บ
แบบว่า ไม่ได้ลองอันนี้เลยเนาะ ใส่ปุ๊บ ชิมปุ๊บ คือแบบแซ่บเลยอะ
หรือว่าเขากับคุณน้าอาจจะกินรสชาติใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน แต่ว่าคุณหมวยจะกินเผ็ดกว่านิดนึง แค่นั้น
เผ็ด
บ่เผ็ด บ่เผ็ดกว่านิดนึงหรอกนะ เผ็ดกว่าหลายอะ ตัวผักยาวไหม
Thank you.
เอาหนังไก่มาไหมเนี่ย
ลืม ป๊าด
เอาหนังไก่มากินด้วย
หนังไก่ บ่ทันได้เข้าออฟฟิศเด้อคุณดา อันนี้ถุงอยู่เฮือนนะ กินสามสี่เทื่อแล้วเด้นี่ โทษเด้อคุณดา มีอิหยังแบบเป็นแบบว่ากรุบกรอบนำเนาะ มันจั่งแซ่บ แต่ว่าบางคนอาจสิใส่เป็นอันนั้น เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ กากเจียวบ่
กากเจียว แล้วเขาชอบอะไรที่เป็นกรอบๆ มากกว่า
แต่ว่าหนังไก่กะ กินกับส้มตำ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บเด้อพี่น้อง
เส้น ดูค่ะ เหนียวนุ่ม
กินแบบว่าคำใหญ่ตาสวดเด้อพี่น้อง หิวคัก
อร่อย
เมนูที่อยากกินมานาน เห็นแต่เขาฮิตกันช่วงหนึ่งนะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่ปะ
แม่น
จริงๆ มันมีแบบเป็นซอสขวดขายด้วยเนาะ แต่ว่าทำเองน่าจะแบบถูกปากตัวเองกว่า
แล้วแต่สะดวกเนาะ ไผมักแบบว่าความสะดวก บางคนบ่มีเวลาไงคุณน่ะ แต่ว่าซอสอันนี้นะก็คือเฮ็ดไว้อะ แช่ตู้เย็นไว้กินได้เดือนหนึ่ง
อันนี้บ่
นั่น
อ๋อ ที่เพิ่นบอกว่าถ้ามันใส่ <coughs> น้ำส้มสายชู
ใช่ บ่แม่นว่าแต่ซอสก๋วยเตี๋ยวเด้คุณน่ะ
ทุกอย่าง
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือกัน เขาเฮ็ด ลางเทื่อเขาเฮ็ดไว้หลายสิ เฮ็ดเทื่อเดียวนะ อยากกินยามใดก็เอามาเปิดกิน ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปนำช้อนหนึ่ง อร่อย
มันเข้มข้นอะ
ก๋วยเตี๋ยวกับโหระพา
เข้ากัน
ก็เข้ากัน มือได้แบบนี้
หยิบเลยจ้ะ
ไม่ผิดหวัง
พิเศษ 20 บาท คือได้หลายค่ะแท้
20 นำบ้านเนาะ บ้านเฮา
เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวตามแบบหมู่บ้านน่ะนะ เพิ่นให้แบบเยอะมาก ให้เยอะแบบเยอะ แล้วถ้วยละแบบแค่ 30 บาท
แม่น
ให้เยอะมาก
ให้เยอะบ่ว่ามีผักพร้อม
นั่นคือน้ำฟรีพร้อม
พริกจี่ จี่ในกระทะเด้อพี่น้อง
เผ็ด <laughs> เผ็ดอร่อย เข้มข้น นะ โอ้ย เส้นเหนียวพันยันไส้
<laughs> คันกินแบบว่า ตอนเฮ็ดแล้วใหม่ๆ นี่แฮ่งสิลุยเลยเนาะเส้น
ใช่
อันนี้เฮาเทื่อสิตั้งกล้องนะพี่น้อง
หนังไก่กรอบ พากินพาแซ่บ ถุงละเท่าไหร่นะ
อันนี้ 200 กรัม 89 บาท แต่ว่ารับปริมาณนั้นกินลงไปแล้วเด้อ บ่แม่นได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง
กินหลายครั้งแล้ว
ค่ะ 200 กรัม 89 บาท ห้าถุงส่งฟรีเด้อจ้ะ แล้วก็ขนาด 500 กรัม สองถุงส่งฟรีค่ะพี่น้อง 500 กรัม สองถุง 440 ส่งฟรี
มีหลายๆ คอมเมนต์ถาม มีเก็บเงินปลายทางไหมคะคุณหมวย
อันบ่ได้เก็บเด้อพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกด้วยค่ะ เพราะว่าของมันเป็นของทอดนะ ใช่ คุณดา บัดนี้ถ้าตีไปตีกลับ เพราะว่ามันเสียเลย
มันจะเสียหายเนาะ
คือถุงนั้นบ่ได้เอามาขายต่อเลยพี่น้อง ก็คือ
แม่น ทิ้งเลย
เอามากินบ่ซั่นก็ให้คนข้างบ้านนะ โทษนะ ข้างฝั่ง
ลูกชิ้นหมูอุดๆ
ลูกชิ้นหมูแป้ง 100%
ลูกชิ้นแป้งล้วน
ถุงบินตำ บ่พักเลย ยำถึกถั่ว ถั่วลิสง
กรุบๆ ใช่ไหม
มันๆ กรุบๆ เมนูแบบปาร์ตี้ได้เลยเด้ เมนูนี้ เพราะว่าเฮ็ดเทื่อหนึ่งนี่แบบกินได้หลายคนเนาะคุณนาเนาะ
หมูอุดๆ
บอกเลยว่าแซ่บพี่น้อง สูตรนี้ ไปเฮ็ดตามได้เลย
คุณหมวยจัดเต็มบักพริกแฮง
เอาอยู่บ่
กินแล้วจะไห้แท้
เหงื่อตอนนี้เปียกหมดแล้วเด้
ผักบุ้งกรอบมากอะ แบบ เขาเอิ้นหยังก็ผักบุ้งแก้วเนาะ
ผักบุ้งแก้ว
แล้วก็ลิใบมันออก
แม่น ลิใบมันออก
แล้วก็เอาแต่ก้านมันค่ะ อร่อย
แซ่บ
The best
เฮ็ดไปขายได้บ่คุณดา
ที่ไหน
นี่แหละ ขายนำบ้านอยู่แล้ว
<laughs> หลอกขายแบบเฮ็ดเป็นชุดคือมีกะทิกับข้าวปุ้นนั่นบ่
<laughs> บ่ ให้คนมานั่งกินอยู่หน้าบ้านบ่หาขายก็สิขายถ้วยละ
อ๋อ
5 บาท
บ่ได้กำไรเลย ขายเอาชื่อเสียง
ให้เด็กน้อยนักเรียนเลิกมาก็แบบมาสั่งกินนะ เฮ็ดแซ่บแล้วอยากเปิดร้านนะคุณนะ
จริงๆ คุณหมวยทำร้านอาหารได้แบบหลากหลายสไตล์แฮง
บ่ คันเฮ็ด
อาหารอีสาน แม่น อาหารอีสานอะไรเงี้ย หรือแบบร้านก๋วยเตี๋ยว
อร่อย อ่ะ รสชาติจัดจ้านเนาะคุณอามัน
สุดๆ อากาศก็ร้อนแรง
อือฮึ เดี๋ยวสิพาคุณดาไปกินน้ำอัดลมเย็นๆ แก้เผ็ด
ใช่
เอาพี่น้อง กะมื้อนี้เฮ็ดเมนูที่อยากกินมาโดนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือว่าก๋วยเตี๋ยวคลุกเนาะจ้ะ อันนี้เฮ็ดเป็นหมูเด้อค่ะพี่น้อง ใส่สันคอเนาะ มันบ่
ใช่ สันคอ
นุ่มแฮงพี่น้อง เพิ่นจะติดมันนิดนึง อร่อยมาก แล้วก็ลูกชิ้นหมูแซ่บ น้ำซอสก็เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง คือแบบยึดหลักว่ามีทัพพีอันเดียวอะบ่ต้องมาชั่ง
ใช่
บ่ต้องมาตวงนะ
ใช่
ประมาณนั้นพี่น้อง บอกเลยว่าแบบรสชาติเข้มข้นแล้วก็แซ่บ อันนี้แบบ
คอนเฟิร์มโดยดาด้า อร่อยจริงค่ะ
เดี๋ยว มีพี่น้องว่าครูด้า เป็นครูบ่
ไม่ใช่
หมวยเรียกคุณด้าเด้อค่ะพี่น้อง คุณด้าเด้อค่ะ บ่แม่นครูเด้อค่ะ คุณด้าเนาะค่ะ เอิ้นแบบสรรพนามกันซื่อๆ ว่าคุณเด้อค่ะ บ่แม่นครูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กะขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นเอ็นดูเมตตาเฮาเนาะคุณด้าเนาะ
ค่ะ
อ่ะ คือเก่าเนาะค่ะ ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่าพากันกินมูมมามเว้าจาบ่สุภาพ ให้ไผบ่สำบายใจก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ